นอกนั้นเนี่ยจะพาไปเดินข้างนอก นะ โอ้ยเพิ่งมาถึงเหนื่อย ห้องนั่งเล่น เป็นพวกอาหารตอนเช้าเมื่อตรงนี้ถ้าว่า ราคาห้อง600ขึ้นก็จะมีอาหารเช้าตรงนี้ให้ เห็นไหมมืดไหม เดี๋ยวนะ เนี่ย6 โมงเช้าจะมีอาหารเช้า เดี๋ยวนี้จะพาไปเดินข้างนอกพี่น้องตรงนี้มันเป็นห้องรับแขก ก็ประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวนี้จะพาไปเดินเล่นข้างนอกกันเพิ่งมาถึงพี่น้องเอ้ยเมื่อยไหล ไปกินข้าวกับแม่ตำส้มตำก็เลย มาล็อกห้องบขส.สมัยแต่ก่อนเน็ตทำงานแคดดี้เน็ตก็จะมาขึ้นรถอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเน็ตจะพาออกไปหน้าถนนใหญ่นะคะว่าเซกามันเป็น เมืองเล็กเมืองใหญ่ฮ้อนเน่เด้อ นี่เน็ตเคยถ่ายให้ดูแล้วเนี่ยเน็ตก็จะมาพักอยู่แต่โรงแรมนี้แหละ นะคะคิง อะไรโรงแรม คิง พาเลทนะคะเซกาผู้ใดเข้ามาก็ สนใจก็มาพักได้บรรยากาศก็โอเคใช้ได้อยู่มีห้องแอร์มีโน่นนี่นั่นมีพัดมีทีวีให้ มีWi-Fi ให้ แต่ห้องนะเน็ต ไอ้นั่นไม่ได้ นะเห็นไหมก็มีลูกค้าอยู่นะ รถจอดพี่น้องมันฮ้อนเด้ ไป เน็ต ท้องอืดพี่น้องจะเป็นอย่าง อากาศมันร้อนกินอะไรก็ระวังหน่อยนะพี่น้องเนาะ ห้องน้ำเดี๋ยวนั้นไป หาข้ามตรงนี้กัน ตอนเย็นเน็ตจะพาไปเดินเล่น ตลาด นัด เซกาเด้อ ฮ้อนเด้พี่น้องฮ้อนเด้ ฮ้อนเด้ มาถึงประมาณ10 โมงเนี่ย10:30แต่ว่า กินข้าวกินปลาเสร็จทักทายแม่แล้วก็เอาซิมบ้าไว้กับยาย รถ ไปสกลนคร รถคันนี้ไปสกลนครรถไปอุดรน่าจะบ่าย 2พี่น้อง เน็ตจะมานั่งรอตรงนี้ตลอดเวลาเน็ตทำแคดดี้เมื่อว่าสมัยแต่ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะพาเด็กน้อยไปเที่ยวหาดคำ สมบูรณ์ เซกาเริ่มเจริญแล้วพี่น้องเขาเริ่มอะไรนะ ทำถนน เปิดเลนกว้างขึ้น เมื่อก่อนนี่ยังไม่ได้กว้างขนาดนี้นะยังไม่มีอะไรมากั้นตรงกลางให้กับรถอะไรโน่นนี่นั่น มันเลยทำให้ เน็ตกลับมามันก็ เปลี่ยนไปเยอะ ร้อน ร้อน พ่อใหญ่อยู่ในห้อง เดี๋ยวเนจะ เดินออกมา ข้างนอก วันนี้ว่าจะไปธนาคารแม่บอกว่าวันหยุดชดเชยอีกอันนี้เป็นเต็นท์รถนะคะ ของมิตซูนิ ชิ มิตซูเจียงบึงกาฬ มิตซู โตโยต้าก็มีพี่น้องแต่ว่าก็ไม่ใช่สาขาใหญ่นี่ก็มิตซูนี่ก็มาสาขาเล็กๆ พ่อเดี๋ยวไป เดินออกมาปานโบกรถกลับบ้านเลยเนี่ยเมื่อก่อนเขาไม่มีไอ้ตรงนี้มากั้นตรงกลางตรงเนี้ยไม่มีเพิ่งจะมาทำ มีแค่2 เลนโอ้ยพี่น้องเอ้ย รถคือแห้งค่ะ เนี่ยตรงเนี้ย นะร้อน มันจะเป็น ทางเนี้ยมันไปบ้านแพงนะคะถ้าขี่เข้าไปเนี่ยไปบ้านแพงถ้าโยเทิร์นกลับไปโน่นก็จะไปหนองหิ้งหนองหิ้งถึงสามแยกก็จะ อีกทางนึงก็จะไปพรเจริญถ้าว่าไปอีกทางซ้ายมือเลี้ยวไปทางซ้ายมือก็กลับบ้านละ กลับอุดรเนาะจ้ะเนาะ มันจะมีสามแยกอยู่หรอกตรงนั้นน่ะ ทางออกหนองหิ้ง ค่ะ อ๋อเด็กพี่น้องเดี๋ยวมายืนขึ้นไป ไอ้นนก็อะไรล่ะร้านรถเครื่องมั้งอ่ะ ชีวิตไม่ค่อยได้มาอยู่เซกาไอ้นู่นร้านขาย อะไรวัสดุก่อสร้างพี่น้องร้านที่ใหญ่ที่สุดประจำจังหวัดก็ไม่ใช่ประจำอำเภอเซกาน่ะ ร้านใหญ่ที่หนึ่งร้านใหญ่ที่สองจะอยู่ติดตลาดนัด จะประมาณ เนี่ยเมื่อก่อนเน็ตมายังไม่ได้แบบอะไรมากมายขนาดนี้นี่มามันก็ แปลกหูแปลกตานะเดี๋ยวเน็ตจะ ไป พี่น้องเห็นไหม เด็กเซกากลับบ้าน แล้วเขาสิว่าโอ้ยเห็ดอีหยังเนาะ เนาะพี่ นู่นเป็นร้านขาย ต้นไม้พวก พืชมงคลแหละต้นมะม่วงเนี่ยกับพ่อใหญ่เคยไปซื้อทีหนึ่งแล้วซื้อต้นทับทิมไปน่ะ มันยังบ่ใหญ่เลยพี่น้อง อยู่ฟากทางนู้น เห็นไหม ฮอดเลย นู่นก็ร้านขายรถไกลๆ ถ้าเข้าไป อีกหน่อยมันจะเป็นตัวเมืองตัวอำเภอไม่ใช่ตัวเมืองหรอกตัวของเซกาเนาะพี่น้องจะเป็น มีเซเว่นมี พวก บิ๊กซีเล็กแล้วก็มีอะไรล่ะ มันก็เป็นร้าน โอ้ย ห่อน นี่ ก็คือในเมืองนั่นแหละในตัวเมืองสำหรับอำเภอเซกาไม่ใช่ตัวเมืองจังหวัดบึงกาฬเด้อ โอ้ร้อนเด้อ เดี๋ยวนี้มันก็ กำลังมีอะไรขึ้นเยอะแยะนะ นี่แหละ มันก็ พอดีสำหรับคนที่อยู่ที่นี่แหละเน็ตว่านะ ก็มีสถานีบขส. 2สถานีเนาะสถานี อันนี้มันเป็นสายสั้นมาแค่ อะไรอะอุดรนะคะอุดรเซกาเซกาไปอุดรแต่ถ้าจะไปบ้านแพงบขส.จะอยู่ในตรงนู้นอยู่หลัง ธนาคาร อะไรออมสินไม่ใช่นะคะมีอยู่อีกธนาคารหนึ่งเน็ตสิซื้อน้ำก่อนพี่น้อง อยากกิน อันนั้นมีโซดาบ่ หาซื้อโซดา ว้า นี่ เนาะ เนี่ย โซดาขวดเท่าไหร่คะ
72 บาทค่ะ มีเย็น10 บาท
เอาแบบเย็นนี่แหละจ้ะมีที่เปิดบ่จ้ะ
แบบไหนพี่
แบบเย็นจ้ะ
แบบเย็นก็เปิดเลยค่ะ
ไม่เปิดฝามีที่เปิดฝาไหม เปิดให้หนูหน่อยจ้ะ ป้าตุ๊
พี่ขวดใหม่ได้ไหมทำไมขวดนี้มันเป็นอย่างนี้ล่ะ
อ่ะ เกี่ยวกับ YouTube จ้ะ
ได้เยอะไหมมีคนพี่มียอดไลค์
ก็เรื่อยๆยังค่ะเพิ่งเปิดไม่นานจ้ะ
ถึง 3,000 ไหม เลยเอาแล้วใครสอนพี่ทำ
ทำเองศึกษาเอง
ไม่เก่งเนี่ย
โอ้ยก็อันก็คอยหาไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนี้เขาทำเล่นๆกันเนี่ยทำคลิปนะ สาม จาก700เป็น3-4 พันก็พอได้ค่าขนมอยู่ได้พี่แต่ก็ทำบ่อยไง
จ้า เพราะว่าไม่ได้ทำงานนะก็เลยว่าก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ
เก่งเนาะแบบศึกษาเองเนี่ย
<laughs> จ้า
แบบคือความเข้าใจของเราน่ะนะ
ใช่ค่ะค่อยๆทำไปก็นี่แหละมาเซกาเนี่ยหนูพักอยู่อันนี้เนาะเกณฑ์พาเลทใช่
คิงพาเลทอ๋อโรงแรมเจหนูนี่แหละ
ก็เดินผ่าน จ้า
จ้ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้แล้วพี่จะไปเที่ยวไหนต่อเนี่ย
พรุ่งนี้จะพาลูกไปหาดคำชะโนด
อ๋อ
เอ้ยหาดความสมบูรณ์ติดในชะโนดอุดร
พี่เป็นคนที่ไหน
หนูอยู่อุดรหรือติดในชะโนด
จ้ะ
ได้มาหายายพรุ่งนี้จะพาแกไปเที่ยวย้อนหลังนี่แหละหาดคำสมบูรณ์
จ้ะก็มาสงกรานต์ก็คนเยอะพี่ไม่ได้เข้าไปหรอกแน่น
หรอ
เต็มหาด
โอเคขอบคุณ
มาจ้า <laughs> ยินดีที่ได้รู้จัก
ค่ะ เห็นไหม เราก็ต้องยื่นไมตรีให้เขาก่อนพี่น้องได้แล้ว เนี่ย เนี่ยมันโรงแรมคิงพาเลทพี่น้องเบอร์โทรเด้อ ถ้าใครสนใจใครมาเที่ยวอุดรหรือว่า มาพักผ่อนแถว ภูทอกแล้วก็หาดคำสมบูรณ์อยากจะเข้ามาพักอยากมาลองดูก็มาได้นี่แหละโรงแรมประจำแน่เลย เขาบริการดีมาก ห้อง VIP ก็มีนะคะเมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่ห้อง VIP เพราะว่า มันมีเตียงคู่เนาะเด็กน้อยมาอยู่กับเน็ตด้วยเน็ตก็เลยจะล็อกห้อง VIP เดี๋ยวตอนนี้เน็ตอยู่คนเดียว กับไอ้สองคนกับพ่อใหญ่เน็ตก็เลยจะจองห้องธรรมดา เดินกลับโรงแรม ข้างหลังเนี่ยถ้าเดินตรงไปนี่มันจะเป็นตลาดเช้า ทุกวันจะมีตลาดเช้าพี่น้องประมาณ5 ตี 5มีตลาดเช้าตรงนี้ตลาดเย็นเนี่ยจะพาไป วันนี้เลยจ้ะช่วง4 โมงเขาถึงจะเปิดตลาดเขาเรียกตลาด เย็นเนาะเพราะจะมีแต่ช่วงเย็นตรงนี้จะเป็นช่วงเช้า แต่ว่า วันที่8กับวันที่20ตรงเนี้ยจะเต็มเลย มันเป็นตลาดนัดทุกๆเดือนของวันที่8จะมีตลาดนัดใหญ่เขาเรียกตลาดนัดวันที่8นะบขส.ประจำ ตำแหน่งสาวแคดดี้เมื่อก่อน มาหาลูกก็มาตรงนี้ละนั่งทารถ มาจากอุดรก็มาลงตรงนี้ละ นั่งรถสามล้อเข้าบ้านเนี่ยจะมีรถสามล้อจอดเห็นไหม ก็ต่อรถสามล้อเข้าบ้านอีก เป็นที่จอดรถของโรงแรม มีความพยายามเลยเนาะคนเฮาเนี่ยก็ได้โอ้ยความที่ว่าอยากมีคนให้ความเมตตาเข้ามากดติดตาม กดไลค์กด subscribe ฮ้อนปานใดก็เดินตากแดดพี่น้องเบิ่งดูไปแต่เหลือตนบ่ รถต่ำจ้ะ โอ้ย รถเน็ตคันไหน เน็ต ไปเอารถคันไหนมาวันนี้ เดี๋ยว ถึงไม่มีรถเราก็มี การเช่ามานะพี่น้องนะคะนี่เน็ตเอาคันนี้มา ไม่นะ วันนี้ รอบนี้เอาคันนี้มา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สิอัดกันไป 5-6 คนแล้วพี่น้อง เพราะว่าสอบถามแล้วแม่บอกว่าถ้าลงเล่นน้ำไม่ใส่เสื้อ มันก็ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่เน็ตก็จะให้เด็กน้อยใส่เสื้อ ชูชีพนั่นแหละมันป้องกันความเกิดอุบัติเหตุพี่น้อง นี่คือหน้าโรงแรม นี่ก็จะ พากันกินอะไรนิดๆหน่อยๆสังสรรค์ ตามภาษาแม่ลูก ครอบครัวไม่ได้มาสงกรานต์เนาะก็ชดเชยด้วยกันย้อนหลังสงกรานต์นี่แหละเราทำได้แค่ไหนก็ทำ ตรงนู้นมันเป็นอันเนสซิไปบาพาไปเบิ่งดูมันมีลูกหมาบ่พี่น้อง บ่มีสงกรานต์สงสัยร้านปิดเป็นร้านจองลูกสุนัขไซบีเรีย สงสัยเขาปิด ไปเข้าบ้านเอ้ยเข้าบ้านไปเข้าห้องห้อนแล้ว ซ้ำนี่แหละพี่น้องห้อนแล้ว บ่ไหวแล้ว ฮ้อน ตก ที่ติดต่อจองห้องพัก ฮ้อนโอ้ยฮ้อนเด้ ฮ้อนอยู่เด้อว่าก็ได้ ห้องเจ้าของ